โอ้มันได้หยังมากินเนาะมื้อนี้คือเป็นหลอดเป็นหลอดเนาะบัดนี้อืมแม่นอีหยังล่ะนั่น
บ่แม่นโร บ่แม่นโรตีเด้เฮ้ย
เฮ้ย แม่นหยังนี่แม่นอีหยังนี่
<laughs> ตอนแรกว่า ตอนแรกว่าสิลาบหมูบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังคิดพ้อเลยอยาก
อืม
ใส่แจ่วง่ายๆ
โอ้เจียวก็เป็นตาแซ่บตัวละเนาะ
อืมแจ่วใส่ปลาแดกอย่างดีพู้นแหล้ว
โอ้
เอาหนังหมูมาหั่นน่ะพี่น้อง
แม่นบ่
กินกับแจ่วนี่ล่ะนี่กินง่ายๆครับมื้อนี้
อืม
อืมนี่ล่ะแนวมันผิดแนวใดหมอห้ามแฮ่งยากครับ
อืม
หมอห้ามว่าอย่ากินแนวมันๆเด้อว่าซั่นว่า
อ๋อ
ทั้งคิดอยากบาดนี้โอ้ยสิเฮ็ดจั่งใดรักษาสุขภาพอยู่ครับพี่น้อง
อืม
อ่ะบ่เป็นหยังครับพี่น้อง
มันเป็นแต่นั่นจิ้มกับอันน้ำบักตูมตาเขียดน้อยบ่
บ่ได้เอามาว่ะเนี่ยกินง่ายๆพี่น้องเนี่ย
อืมจั่งใด
แจ่วได้การว่ะ
อ่าโอเคเนาะ
ใส่น้ำปลาแดก
ตักเลย
มาพี่น้องโอเคครับ